เจอแคลนอะไรวะ
เดี๋ยวกู 07ให้ดูสัตว์
ฟ อติ
ฟอร์ติส
ป่าครับ ป่ามู
มุกเหรอ
รอติ๊ก
ฟ
ลงไม่ได้
กูมูไม่ได้กูมูไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ผมหน่อยผมหน่อย
กูไม่ได้แล้วอะ จับอาร์คด้วยเฮ้ยทำไมมันหนืดวะพอจับอาร์คโอ้ตายแล้ว
อ่า
อ้าวร้อง
เอาแล้ว
จบแล้วตัวแพ็กจบแล้ว
ยิงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันหนืดอ่ะโคตรหนืดเลย
dopper กู
กูยิงไม่ได้แน่ไอ้เหี้ยหน่วงไอ้สัตว์
เอ็กได้ ถึงผู้หญิงเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
แต่น้ำวิ่งออกมา
ไปเอ้ย พอไม่เล่นหรอกอาร์คไอ้เหี้ย
โอ้โหสะพานสามไม่จัด
โอ้ย
แบบเยอะมากไม่ได้บอก
มันแปดด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
หน่วงยิ่งหาย
จะ33
สะพานเฮ้ยเอาได้3
เจ็บ
ต่อ 3เอาหน่อยเอาหน่อยสะพาน
สะพานสอง
ซอย
สามสะพานสองสามคนอ่ะ
เออ
เอเข้าที่วางตัวหนึ่ง
เหี้ยระเบิดติด
เยี่ยมตัว
เจ็บตัวนี้
เดี๋ยว
ท้ายเอาได้นะ3-1เน้นหน่อยเน้นหน่อย
รวมบีไป รวมบีเลยรวมบี
ตัวนี้ไม่รู้ว่าเจ็บเปล่าวะ
อ่านคลิปเนี่ยอ่านคลิปเนี่ยเน้นเน้นนิดนึงเน้นนิดนึงเน้นสกอร์นิดนึง
เดี๋ยวหาให้เหลือ11 เอง
เอ้ย
เพื่อนเจ็บนะไบ
ระเบิด
ถนนถนน
เฮ้ย
สามเยี่ยม
สวย
เจ็บปะ
โอ้เหลือ11ไว้ยิงไปโซนเลย
น้องโน
มันเจ็บปะ
โอ้หน่อย
ที่สะพานแบบระเบิดอย่างเยอะนายนะไอ้สัตว์
โหเก็บไป
ไวยเบาซินแม่งทำลั่นไอ้สัตว์
เนี่ยแล้วพี่พูดแกแล้วก็หายไปสักพักเลยเนี่ย
<laughs>
เอ้าเดินจริงใครวะเนี่ย
เอ้ยหนาหน่อยเข้าแล้วบอกด้วย
ไอ้ระเบิด
เป็นระเบิดสะพานบั๊กไอ้เหี้ยทะลุสะพาน
เออหมุนระเบิดหมุนระเบิดหมุนระเบิดหมุน
เฮ้ยไม่มีใครดูบีเลยอ่ะ เฮ้ยมาดูบีหน่อย
เหี้ยแล้ว
เออแล้ว
เฮ้ยไปช่วยไม่ได้ดิ
ป่าดูคนเดียวเลย
แล้วปาบอกอะไรเอหนาหนาก็เอหมดเลยไง
คิด
เยอะเกินไปปะ
เอาได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวนะแม่ สวย
ซาก
บีบีเยอะนะครับ
ยังไม่ได้มูฟเพื่อนเขาเลยนะ
บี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  บีด้วยเอด้วยสองทาง
เอ๊ะตาย
เฮ้ยหมุนเฮ้ยอ๋อเพื่อน
เจพีเอ็ก
แต่
ผมเหลือสองว่ะ
หลุดหน้าหลุดหลุมหน้าหลุดหลุมหน้าหลุด
ไปช่วยไม่ได้
หน้าบ้านตัวหนึ่งเป็นลาโดต้องล็อก
ตาย
น้องใต้น้ำไปยิง
เอแล้วแหละบีเงียบปัดเลย
เฮ้ยเอตัวนึง
อุ้ยซอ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 ยห้องเล็กซอยห้องเล็กซอยห้องเล็ก
ใจเย็นใจเย็นรอ
ซอยซอยซอยซ้ายซอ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 ย
เก็บแม็กอยู่
อะไรครับกูวะ
เอาวะ
ผ่านเยอะเกิน
ไอ้เหี้ยนั่นคงงไอ้สัตว์ตัวไหนจะกระโดดมาแน่นะกูยิงไม่ถูก
ไม่โดนเลย
All right, let's move out.
สะพานกูปล่อยให้ไปขึ้นมาเลย
เราเข้าก็ได้อยู่ประมาณ
เยอะจัดเลยสัตว์
ระเบิดเอ
ให้ดูให้ดูให้ไปเลย
คน
เอาว่ะเบาซินไอ้เหี้ยแม่งของจริง ปาระเบิดยังไงได้สองตัววะ
ปามั่วเลย
เดินมาโดน
เดินมาโดน เยี่ยม
เฮ้ยได้เดี๋ยวน้อย
ทำไมเด็กกูลั่นจัง
นี่อยู่ซ้าย
ไอ้บีโดนระเบิด
ไอ้ซอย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 ท้ายซอยท้าย
เฮ้ยยิงบ้างเหอะโอ้
แต่คนเดียวเลย
Okay, let's go.
ไม่ต้องยิงเลย
เกิดไกล
อย่างน่วงไอ้เหี้ยแปลก
เฮ้ยใครยิงถัง
เออรู้อยู่
เดี๋ยวผม
ยิงใส่เรา
ใจ
ว่าจะมาจับดาวรุ่งแล้วนะเมื่อกี้
เยอะเยอะ
ระเบิดไม่ได้แจกกูลองบอกไว้ก่อน
ใต้น้ำเต็ม
เยอะ
เอาหน่อยอาจจะ
ขึ้นมา
เฮ้ย
ตัวนี้เจ็บแล้ว
Headshot.
แตก
ไอ้ตัวตีตายดีกว่า
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บีป่ะไอ้สัตว์
ซอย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 
เออยู่เอ
ซอยสอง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 หน้าหลุดหนึ่งซอยสองซอยสองซอยตัวนึง
แปดให้เราแปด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 
ซอยสองซอยสองตัวนึงเออ
ขอมั่งเถอะ
เจ็บมันขึ้นมายิง5ตัว
ทำไมมันหน่วงอย่างนี้
Okay, let's go.
ยิงสองตัวกูดีใจได้สัตว์ ยังไม่เจอเลยอ่ะ
เอ้ยเหี้ยหน่วงชิบหาย
มีสองคน
เยอะ
ใหญ่
เอาเลย
ห้องใหญ่ออก
เข้าแล้วเหรอ
เอ้าโอ้โหเม็ดเดียว
ไปซอยอยู่ซอยอยู่ซอยกล่อง
เดิน
ไปแล้ว
Headshot.
ใหญ่ตัว
เฮ้ย
ดีเหรอ
เกิดมันเกิดมัน
โอ้โหได้ยินเสียงแล้วนะยิงไม่ทัน ห้องใหญ่เอตัว
ที่ไหนอ่ะ
ซอยหนึ่งเอเยอะเอเยอะทำเพื่อนหน่อยทำเพื่อนหน่อยเออะ
เจ็บแล้วไอ้ไม่เอาไม่ร้อง
3-2คนได้เปรียบนะเอหมดแล้วเอหมดแล้วเอหมดแล้ว
ห้องใหญ่ตัวนะ
ออกมาแน่รอเลยไว้
สร้าง
ตก
เพื่อนดันหลัง
โดนระเบิดห้องใหญ่โดนระเบิด
ไม่รอในที่วางเลยแล้ว
ไอ้นี่เจ็บอ่ะ
หลังห้องใหญ่หลังห้องใหญ่ไปกล่องแดง
จัดผมเจ็บ
โอ้เจ็บ
จะได้เลยพี่รอวางก็ได้
เพื่อนดูหลังให้อยู่ออกไปไหนไม่ได้หรอก ดูซอยไปอ่ะไป
ซอย
ซอย
เจ็บแล้ว
Blue team win.
มีการลอยเพื่อนยิงด้วย ดูน้องเนี่ยนะ
เอ้าเมื่อกี้นึกว่ามึงมูฟไม่ใช่ไง
โอ้อะไรอ่ะโดนระเบิดเลย
เขาบอกมึงมูฟปะไอ้สัตว์
กูบอกมึงแล้วมูฟน้องหน่อยมูฟน้องหน่อยมึงก็ไม่มูฟไปเอ้ยเป็นพี่
ไอเบก็ไม่บอกนะไอเบ
ฮะ
ก็ไม่บอกทำไมโอ๊กยังไม่มูฟอีก
เดี๋ยว
เห็นมันบอกชวนมันมาวออ่ะ
ใครกูชวนตอนไหนวะ
พี่ถามมันนี่แหละ
โอ๊กกูชวนมึงว่าโอ๊ก
ใครพี่
มันบอกว่ากูชวนมึงว่ะ
Okay, let's go.
เอ
ทำยังไง
โอ้
เหี้ยระเบิด เหี้ยระเบิด
โอ้โหหลุมเจ็บ
ไม่ว่าผมไม่เดินสะพาน
เจ็บมาก ตายแล้วมั้ง ป่ามีถังแดงป่าถังแดง
โดนตรงไหน
ที่วางตัว
ที่วางเอ เขาได้
ห้องเล็กปะน่ะห้องเล็กปะน่ะห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กปะเห็นแขนอยู่อ่ะ
บาลุม
Bomb has been planted.
จะเหลาเลย
โอ้เจ็บมากอะเจ็บมาก
ไอ้เหี้ยมึงจะออกมุมไหนเอ้ามึงจะออกมุมไหน
เจ็บแล้ว
โอ้
ไม่โดนแตก
จอดห้องเล็กป่าไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้สังเกตเลยมองสามแยก ก็เห็นเพื่อนดันห้องเล็กมาแล้วไม่ใช่
ตายไปแล้ว
เนียนอยู่เลย
ไม่อยู่หลุม
สามแยกเจ็บโดนระเบิด
แล้วเดินสะพานเลยนะ
อุ้ยแฟด
เอาเดินสะพานเอาเดินสะพานหน่อยเฮ้ยเอไม่ต้องหาก็ได้
เฮ้ย
หมุนตัวหมุนตัว
หาพี่มา หาพี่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 
ช่วงหาบี
ถูนัดเดียว
ระวังซอยดันนะ
เฮ้ยเดินสะพานแล้วไม่ได้รอเดินใต้น้ำให้หน่อยดิเดินสะพานดีแล้วอ่ะ
เดินสะพานตัวนึงนะสะพานตัวนึง
ถนนแล้วจับแล้ว
อ้าวหมุนตัวนึง ตัวนึงหมุนตัวนึง
สามแยกสามแยก
สามแยกตัวสามแยกตัวนึง
สาม
เฮ้ยเสียงใต้น้ำมีตัวหนึ่งนะ
Bomb has been planted.
สามแยก
Double kill.
ที่วางตัวนึง
ขวาขวา
เอ้าไอ้เหี้ย
โคตรมึนเลย
โอ้ผิดหวังว่ะแคมปัสโอ้ยเอ้ย
จังหวะกูขึ้น
Bomb defused.
ผิดหวังผิดหวังผิดหวัง
เน่าอ่ะสุชาดาสุชาดาโคตรเน่าเลย
Mission fail.
ชื่อนั้นนะไม่มี
อ๋อ
Okay, let's go.
Fire
in the hole! Fire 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 in the hole!
โอ้จอยดันสองไปสองไปสองแล้ว
โอ้ยจริงว่ะ
ยากผมเหมือนกัน
ที่ไหนนะ
เพื่อน support บอกเพื่อนร้าน
Headshot.
เพื่อน support บอกเพื่อนร้านนิสัยอย่างนี้แหละ
สะพานสะพาน
ต่อหน้าต่อตาเลย
ตายเลย
แต่หน้าต่อตาเลย
Bomb has been planted.
อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้อยู่ที่สองนี่แม่งที่โหลเลย
มันอยู่ไหนวะกูว่ากูย่องมาเลยนะเว้ย
ในสะพานด้วยพี่
เพื่อนอยู่สะพานไม่อยู่
ยิงกันตายตรงไหนอ่ะ
สะพานยิงกับมันสะพาน
สะพานฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งมัน
เอ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าสะพานเราโอ้
เฮ้ยถนนว่าเสียงเดินถนนนะ ใหญ่
ถนนมีแต่รถพี่ถนน
ไอ้ที่เพื่อนเดินนี่หว่าถนนไม่ใช่
กูยังว่าหน้า
โอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
ถนนเพื่อนเดินนี่
อันนาเบลพูดหน่อยอันนาเบลพูดหน่อยดิฮัลโหล
อันนั้นคึกคักอ่ะ
พูดหน่อยดิโอ้
All right, let's move out.
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดได้พูดได้ Fire in the hole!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 
แล้วคึกใช่ป่ะพวกนี้
คือแบบเราเล่น
ห้องใหญ่
พี่
Fire in the hole! เฮ้ยเดินเอเลยเข้าเอเลยหมุนตีแตกแล้ว
หมุนหมุนที่วาง
Fire in the hole! Fire in the hole!
เดิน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 เฮ้ยใต้น้ำ
โอ้ยไม่โดน เข้าหน่อย
เล็ก
เล็กเดียว
เฮ้ยดูตัวนึงลุม
เดี๋ยวไม่รู้กูบ้า
ช่วยหน่อย
ที่วาง
เอา จะหากันเจอไหมเนี่ย
หมุนหมุนหมุน
ชีวิต
อยู่หมุนล่าสุดมันยิงเพื่อนอยู่หมุน
เล็ก
เล็กแล้ว
อันดาเบลทำอะไรอันดาเบล
กูมองดูจออาราเบลอ่ะวิ่งซ้ายวิ่งขวาหายังไงก็ไม่เจออ้อมถังอ้อมนู่นโอ้
น้ำมันดัน เราขึ้นหมุนไปแล้วก็น้ำดันออกมา
เฮ้ยไม่ได้สะพานเลยเหรอวะ เฮ้ยมาล็อกพานให้คน
ไปเลยไปแล้วเปิดหลุมให้
ใครหวัดดีวะ
ทีมเรามี ขึ้นหมดเลยนะ
เปิดหลุมไปแล้ว
ตัว
ระเบิด
เอเข้าได้
เดินดีนะ เดี๋ยวหลอยให้
ห้องเล็ก
ห้องเล็กสองตัวอีกตัวนึงห้องเล็กตัวนึง
เย็นเย็น เอ้า เปิดมันตกหลุมไม่เหรอวะ หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
2 2นะ2 2นะ
หมุนสองแล้วปะ
แป๊บแป๊บโอ๊กน้องเอาตายเลยจบเลย
ห้องใหญ่
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่
วางบีนะ
วางเลยปะ
โอ๊กวัดได้เลยน้องถ้าเกิดมันตายก็
Bomb has been planted.
ถ้ามันไม่ตายก็เป็นซากพี่เองไม่เป็นห่วงไม่ต้องห่วง
เอาดิเอาดิ
อ๋อไอ้เหี้ยเออไม่เหลือให้สักตัวเลย
ไว้จัดให้เพื่อนตาย
ไม่
ไอ้เหี้ย
ก็เผื่อน้องมันยิงซากเผื่อน้องยิงซาก
ตั้งนานไอ้เหี้ยมันยิงไม่ตายเลย
ก็จะเดิน
ระเบิดมา ระเบิด ระเบิดระเบิด
เยอะ
แน่เลย
ห้องใหญ่เต็มเลย
ระเบิดดัน หมุนหน้าหลุดอะผมยิงไม่หน้าหลุด
ตาย
ครับเฮ้ย
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ยห
หลุมหน้าหลุดอีกแกหลุมหน้าหลุดสอง
ที่วางที่วาง
เฮ้ยเอ้ยสะพานเบิร์
เย็น
เฮ้ยหลังบ้านมีนะหลังบ้านมีตัวนึง
สวยเร็ว แต่
เยี่ยม
ระเบิด
หมุนตัวหมุนหมุน
เฮ้ยระเบิด
หลังมาหลังมา
เล็กตัวเล็กตัว
หลังมาหลังมา
เล็กหมุนหมุนหมุนใหญ่หมุนใหญ่
ตัวสุดท้ายอยู่ตัว อ้อมหลังแล้ว
วางมือแร่ไปดีกว่ากู
วางบีเพื่ออะไรเพื่อนอยู่ A3 ตัว
Bomb has been planted.
เอ้าเหี้ยน้ำไอ้สัตว์
งานงอกก็ยก
น้ำหน้ามึงไอ้สัส
Red team win.
ที่หนึ่ง ครับผมมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผม ที่สำคัญเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านขอฝากกด Subscribe ที่ขวาล่างตามลูกศรด้วยนะครับ ขวาล่างของคลิปนะครับผมฝากกด Subscribe ให้ป๋านายด้วยนะครับ เพื่อที่ป๋านายจะได้มีแรงใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกท่านดูนะครับผม ฝากกด Subscribe ที่ขวาล่างด้วยนะครับ